ร้อยอ่ะพวกที่อยู่เอาทีมอ่ะที่ขึ้นมาตรง Gatling ทั้งสองข้างอ่ะ
ครับ
ให้ยิงไปข้างหลังทั้งสองคนเลยมันจะทำให้ฮอไวขึ้น
อืม ทริคใหม่
มัน ปืนมันจะดีดไงเออปืนมันมีแรงถีบไงปืน Gatling บน Valkyrie อ่ะ
อ่ะ
เวลาเรายิงอ่ะฮอมันจะดีดซ้ายทีดีดขวาทีไงแรงดีดของปืนอ่ะเนี่ย ฝรั่งเล่นอ่ะก็คือหันปืนยิง ไปทั้งสองข้างเลยหันไปทั้งสองอันเลยอ่ะยิงไปข้างหลังอ่ะเออ
อ๋อเป็นเหมือนบูธ
ใช่ฮอมันจะพุ่งไปข้างหน้าเลย
เอออิ่ม
<coughs>
พี่เรียก
คือผมกินไวมากนะพี่วันเนี้ย
ที่พี่เรียกไปอ่ะเห็นใช่ไหมลี
เห็น
โอ
เห็นพี่เห็นพี่
โอเค อ่ะอันเนี้ยอ่ะอันนี้คือ Human Lab
อ่าอ๋อนี่แลบนี้ผมเคยมาพี่
อ่ะ ใช่พอเรามาถึงปุ๊บ
มันจะมีบนบกกับทางใต้น้ำใช่ไหมสรุปพี่จะเข้าใต้น้ำใช่ไหม
อ่ะ ใช่ เดี๋ยวพี่ลงข้างล่างเองครับ
โอเคพี่
งานอันเนี้ยของลีโอเลยนะ
ได้พี่
งานอันเนี้ย อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราลงกันไปเรียบร้อยแล้วให้ลีโอขับฮอมาตรงนี้เลย ขับฮอมาตรงเนี้ยมันจะมีเนี่ยเห็นข้างล่างปะ
เห็นครับพี่
แหลมแหลม สามเหลี่ยมนี่เลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ มาจอดฮอตรงนี้เลย
ได้
เออเอาฮอมาจอดตรงนี้ เสร็จปุ๊บ มอสมอสช่วย ลีโอยิงช่วยลีโอยิงฮอ เอออ่ะลง ลงเสร็จงัด Gatling ขึ้นมา เนี่ยงัด Gatling ขึ้นมา
เออจอดตรงนี้เหรอ
มอสยืน เออเนี่ยโอฮอจอดตรงนี้เลย
อ๋อเออ
เนี่ยแล้วมายืนบนโขดหินนั้นเนี่ยมายืนบนโขดหินเนี่ยฮอมันจะ spawn แถวๆเนี้ย
ได้พี่
เออเนี่ยฮอมันจะ spawn ตรงเนี้ย ลองดู ส่วนไอ้รถที่มันมาข้างล่างอ่ะมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วเออ โอเค ศึกษาหน้างานกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วจบ
<laughs>
รับทราบรู้เรื่อง นี่คือภารกิจคามิกาเซ่ ไร้ร้าย ห้ามตาย ห้ามพลาดห้าม fail
พลาดได้ fail ได้อะห้ามตายเฉยๆ
ห้ามตาย <laughs>
ไอ้กล่อง
alert
ห้าม
อะไรมัน
ได้อะไร
เฟล
ขึ้นใน map ผมอะ airdrop เหรอ อ๋อ
ฮะ
ไม่ใช่
กล่องมีคนส่งกล่อง
ที่อันนี้
fail ได้ alert ได้ได้หมดห้ามตายอย่างเดียว
โอเคพี่
พอเราบินกันขึ้นไปแล้วอะก็ต้องช่วยกันยิงเลยอะ แล้วอย่างที่มอสบอกอะโดน missile ได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น
โอเค
อันเนี้ยที่พี่มาทำก็คือ save เอาไว้เพื่อที่จะได้ไปอ่ะสมมุติถ้าเราบินหนีอะแล้วถ้าเราโดนยิงจริงๆอะอ่ะอย่างน้อยเราก็โดนยิงสักลูกหนึ่งก็ยังดี เออ เพราะถ้ามัวแต่แบบเราลงคนที่ลงข้างล่างอ่ะแล้วฮอ ทีมฮอที่อยู่ข้างบนอ่ะโดนไปเม็ดนึงอย่างเงี้ยเวลาเราหนีเราก็จะเสี่ยงอ่ะ
เราก็เลยสกัดฮอตั้งแต่ต้นเลยพี่ใช่ไหม
ก็คือลงเอาฮอลงมาอยู่ข้างล่างเลยแล้วพอฮอศัตรูบินมาเราค่อยเอา Gatling ยิงเอา เออ หรือไม่ก็ถ้าไม่สะดวกลงจอดตรงข้างล่างเพราะมันเป็นทางเนินอะกับเนินสูงอยู่อะ ลีโอลีโอเอาฮอไปจอดบนพื้นหญ้าก็ได้
โอเค
เออบนพื้นหญ้าที่อยู่ด้านบนอ่ะก็จะได้ช่วยกันยิง
ได้เลยพี่
ช่วยช่วยมอสยิงก็คือลีโอขึ้น Gatling ที่วาคิวลี่ เพราะว่าเลเวลยังซื้อไม่ได้ไงของลีโออ่ะ
ใช่ใช่
เออขึ้นฮอเลย ขึ้นวาคิวลี่ไอ ใช้ Gatling ของฮอยิงไปเลย ส่วนไอ้รถข้างล่างอะมอสไม่ต้องสนใจเลย มันก็จะอยู่อย่างนั้นอะ
เออโอ้
เมื่อคืนเช็ค stat กันแล้วเนาะ11เนาะ
11พี่11
โอเค นี่ไปทำน้ำอมฤตมายังไง
ยังทำไว้ยังไม่หมดเลย
โอ้ กินได้เยอะเหมือนกันนะ
2 วัน 3 วันเลยพี่ทำอะ
อันนี้ ผมมีแผนสองอย่างจะมานำเสนอครับ ขับคุรุมะก็เข้าไปเลยแล้วรีบขึ้นวาคิวลี่กับอีกแผนหนึ่งก็คือยิงฮอให้มันระเบิดก่อนแล้วเราค่อยขึ้นไปเอาวาคิวลี่เอาแผนไหนครับ
ครับ ยิงฮอให้ระเบิดก่อนแล้วค่อยไปเอาวาคิลี่
ยิงฮอให้ระเบิดก่อนโอเค
ต้องลงจากรถใช่ไหมพี่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ต้องยิงบนคุรุมะก็ได้หรือ
เอามาเดี๋ยวมันยิงมาโดนเราระเบิดเลยพี่นัดเดียวนะมันไม่กัน missile นะ
ไม่ต้อง รถเอามอสเอากระสุน มาเอากระสุนไอ้นั่นอะกระสุนระเบิดอะมา
แต่มีผมมีติดตัวอยู่แล้ว
พี่จะเอาคุรุมะไปจอดแอบมอส ออกไปยิงฮอให้ระเบิด อ่า พี่จะหา ไอ้นี่เองจุดที่ แอบของคุรุมะ
มาแล้วครับ
เมื่อกันแล้วเนาะ
We all care about the environment, some more than others, especially those of us on the West Coast. But places thousands of miles away have water that is our birthright. We're San Andreas Water and Power. Without our tireless efforts.
คุรุมะอยู่ฝั่งนี้ป่ะ อ่ะ เอาคันน้ำเงินไปนะ
ได้
All right, you on the way to the LS Naval Port? I'm monitoring closed channels, so I'll let you know if there are any problems on the horizon. Get the chopper and get out. That's the order of the day.
โอ้พี่ดูท้องฟ้าดิแบบเป็นสัญลักษณ์ X เลย
<laughs>
You can approach Merryweather's positions from the front or the back, on land or by sea, or
เป็นตัว X เลย พี่ท้องฟ้า แสดงว่าเป็น
โอ้
both directions.
รางที่ดี
มัวแต่มองท้องฟ้าชนเลยไหมล่ะ
หน่วยปฏิบัติการลับสุดยอด หน่วยปฏิบัติการปล้นก็สุดยอด ยิ่งกว่ามันนี่ไฮ โหดกว่า เก่งกว่า เทพกว่า
อย่าพึ่งชง
ส่งเยอะ
<laughs>
Disclosure here,
ด้วย
ลองยิงข้างในเสร็จแล้วยังไม่ขึ้นฮอ
folks. This is Merryweather Security's San Andreas base.
ใช่ไหมพี่เดี๋ยวยิงรอยิงฮอก่อนลำแรก
If you think they take other people's security seriously, you should
รอยิง รอยิงฮอ
หรือว่าจะรอยิงทุก
ไม่
see how they treat their own turf.
ลำเลยมันมี กี่ลำ
Expect armed patrols, sniper units, and emergency response teams.
อืม ขามามันจะมาแค่ลำเดียว มอสแต่ถ้าเราขึ้น แล้วอ่ะมันถึงจะ
Your best shot is moving fast and staying in front of them.
spawn
โอเคโอเค
ขามามันจะมาลำเดียว
เมื่อคืน
ให้เรา ยิง
The Valkyrie attack chopper's got
ลำนั้นนั่นแหละ
ผมลงคลิปนอนรอ 3 ชั่วโมง
three gun placements, minigun positions on either side, and a large
กว่าคลิปจะ ลง
โอ้ไม่ต้อง
caliber
<laughs>
ขนาดนั้น
explosive round gun in the co-pilot's seat.
ต้องขนาดนั้นก็ได้
So,
แต่ลงนะ พี่คนอยากจะได้มาดูเห็นเรา
one of you will fly it, the other three will
เล่น
เอาเล่นขำๆเอาไว้ให้
shoot. That's on the off chance there's anything to shoot other than seagulls.
เซียนๆอ่ะเอาไว้เราค่อยทำไว้นี่ครับ mastermind
โอเค
ไปรันนะ
Elite Challenge
น่าสนุกพี่
ไอ้ Pacific Standard Heist ไอ้ปล้นธนาคารใหญ่อันสุดท้ายอ่ะก็คือแผนของพี่ก็คือจะนั่งรถหน่วยสวาท แน่นอนมัน safe แต่ว่ามันช้าแต่พวกฝรั่งเขาเล่นกันอ่ะคือขับมอเตอร์ไซค์กันไปเลยอะ
ใช่
อืม
อืมขับมอเตอร์ไซค์
แล้วขับมอไซค์นี่ดูแลตัวเองกันเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ตัดตายมันเยอะ
ถึง ถึงต้องให้ต้องเล่นให้เซียนไง
Remember, they know that warehouse better than you. They know the hiding spots.
รอผมเวลเยอะๆก่อน
Watch your sixes, watch your threes. Keep it 2 by 2. Over.
200 กว่า เดือนหนึ่งก็น่าจะ พัน
เข้าข้างในเหรอเข้าเลยเข้าเลย ขอยิงหมดก่อนเหรอ
ฮอมาแล้วเนี่ยฮอมาแล้วเดี๋ยวพี่หาที่แอบก่อน
แอบข้างในเหรอน้องมี
เข้าข้างในเลยพี่
โอเค
ตาย
เนี่ยพี่แอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรายิง
อ๋อเออต้องยิงคนก่อนอย่างนั้นอ่ะคนเยอะ
ยิงเออยิงคนก่อนยิงคน
สองตัวอีกสองตัว
ขวา
โอเค
เอาไงลงไหมลงไหม
โอเคโอเคมอสลงเลย
ไปไปกันผมด้วย
ไม่ทุกคน ให้มอสลงคนเดียวพอเออ
โอเคพี่
มอสลงไปยิงหน่อย นะ เอ้ยเชี่ยฮอ
ล่วงล่วงล่วงคือตัวไกลล่วง
โอเคสวยฮอล่วงแล้ว
สไนคือจบอะผมว่า
แล้วพี่ ใช่ แล้วคราวนี้พี่ขั
ผมก็เอาสไนยิง
บตรงยาวเลยนะ
อีกเฟสคามีแต่พี่ ที่ฮอมจะโถมเราอะ
อืม
ผมจะทำอะไรวะนะ
I'll take that to mean you've made contact.
แต่เชี่ย
Move on the chopper. One flying, the rest
เดี๋ยวฮอนี้พี่เป็นคนขับเองนะ
ได้พี่
ยิงหมดข้างบนมีข้างบน ที่ยิงไม่ได้ข้างบนอ่ะ
โอเคข้างบนล่วงครับข้างบนล่วง
โอเค
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ผมต้องลงด้วยป่ะเดี๋ยวไม่ต้องลง
ลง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 ให้หมดเลยมาเร็ว
โอเคโอเค
ขึ้น
คือต่อครับ
ฮอมาแล้วฮอสปอนแล้ว
คนขับ เห็นไหมเนี่ยแหละ
อื
They've dispatched air units.
ม
Point and pull the triggers. You cannot bring bogeys
คน ขับปืนใต้เครื่อง
เออพี่โคตรแรงอ่ะเฮ้ย ฮออย่างเร็วเลย
ยิงฮอก่อนยิงฮอก่อน
อ๋อ
ทางซ้าย ทางซ้ายทางซ้ายซ้ายมาก่อน
ซ้ายมาก่อน
ไม่เห็นนะพี่
เออ
รอขวา
ยังไม่เห็น
It's well
เออลำซ้ายลำซ้ายมา
any armor. Pilot, keep the other helos at a distance. Gunners, make your shots count.
มา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้วลำซ้าย
ไม่รู้ว่ามันไม่ร่วง
ตาย ถ้าคนขับตายแต่คนขับยังอยู่ ระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
หอขวากำลังมา
เห็นแล้วขวา
You gotta clear
เยี่ยมสวย
ลูกเบอร์เออ
come back.
เห็นละ
ต้องคนนั่งข้างคนขับอะต้องดูฮอให้อ่ะอันลำไหนถึงก่อน
ใช่ครับ ผมกำลังดูอยู่ตอนนี้มีตรงหน้าที่จะถึงเราอ่ะ
เดี๋ยวผมเก็บขวาเอง
มีข้างหลังตามมาสองลำนะ
เฮ้ยรถล็อก
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ยโดนไปเม็ดนึง
อะไรไม่เป็น
มึงเอ้ย
ร่วงหนึ่ง
ลำลงอีกลำอีกลำ
โดนไปเม็ดนึงว่ะ
ข้างหน้ายังไม่มาข้างหน้ายังไม่มายิงข้างหลังก่อน
ร่วง
เนี่ยเห็น เนี่ยเห็นไหมเราโดนได้แค่เม็ดเดียวนะ
อีกลำหนึ่งพี่มอนลำนี้มาแล้วข้าง
เพราะไอ้เม็ด
ข้างหน้าข้างหน้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างล่างข้างล่าง
ล่างข้างล่าง ยิงไม่โดนอยู่นอกระยะ
นอกระยะ ต้องไกลอีกนิดนึง สวยเลยตัดฮอเราโดนไปแล้วนัดหนึ่งก็ต้องพลาดไม่ได้
ไปก่อนละ
ต้องเป๊ะ
มันจะล็อกเราอะเด็
นี้ตอนนี้
มันอยู่ข้างหลังเรามันจะล็อกเรา
ร่วง
สวยไป
เออ
จบ
คมคม
That's it. Clear skies.
บอกเขาว่าพ่อคุณใหญ่เอาไป
Good work.
ว่า
My people are waiting to babysit the bird just north of the Alamo Sea.
ก็นี่แหละครับที่พี่ใช้แผน
Drop it and you're done.
ที่ขับไปดูเมื่อกี้นะเพื่อลดความเสี่ยงลง
อืม
เออเอาฮอไปจอดข้างล่างก่อน แล้วเราค่อยมาเสี่ยงดวงกันตอนที่ บินหนีกันอ่ะ
You're almost with them. Bring the chopper down easy. You don't want to mess this up now.
โอเคอัลฟาวัน
We've collected quite a fleet for this op.
กำลัง ลง จอด
The light armored personnel
สวยงาม ดร.สตีเฟน
Okay, we got it from here.
เอ้ยโดนยิงไปเม็ดหนึ่ง